สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ
ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะไป
ปลูกต้นเสาวรสที่เราซื้อมาเป็นชาติแล้วยังไม่ลง
ปลูก FC รู้ไหมว่าเราซื้อมา
รู้
รู้ใช่ไหม
ใช่FC บางท่านถึงบอกว่า อู้น้องเมย์ซื้อมาตั้ง10ต้นเลยเหรอมันเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> พอดีว่าเมย์ซื้อมาต้นละ15บาทนะคะ เมย์ก็เลยซื้อมาหลายต้นเพราะว่าจะได้คุ้มค่าส่ง
ซื้อออนไลน์ด้วยเนาะ
ใช่
15ต้นละ15 บาทกี่ต้นเนี่ย
10ต้น
10ต้นก็ เดี๋ยวจะไปปลูกต้นเสาวรสนะครับผมก็เมื่อเช้านี่เมย์มีเรื่องหนึ่งเล่าให้ผมฟัง เป็นเรื่องที่ก็คิดน่าคิดเหมือนกันนะ
คือพอดีว่าช่วงเมื่อวานเมย์ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะเพื่อที่จะเริ่มทำเดือนหน้าแล้วนะคะกลางเดือนหน้าทีนี้ก็มีพี่ๆ
อ่า
FC หลายท่านนะคะแนะนำมาว่าให้เอาแฝดเลยน้องเมย์ ส่วนมากก็จะบอกว่าเอาแฝดเลยจะได้เหนื่อยทีเดียวเอาแฝดเลยจะได้แบบว่าปิดอู่ทีเดียว
อืม
ทีนี้เมย์ก็เลยคุยกับพี่เหน่งขำๆนะบอกว่าพี่เหน่งพี่เหน่งสมมติว่าถ้าเราเอาลูกแฝดใช่ปะเสร็จปุ๊บ หนูได้ยินว่าคนส่วนมากอะที่เวลามีลูกแล้วเพิ่งคลอดลูกอะหลังจากนั้นอะไม่นานอะก็จะติดลูกอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ง่ายติดลูกง่ายขึ้น
ติดลูกง่ายประมาณนั้นหนูก็เลยบอกว่า
อืม
จากคนที่มีบุตรยากอาจจะกลายเป็นผู้ประสบภัยยากจนจากการมีบุตรเยอะ
อาจจะแบบว่าแฝดแรกแล้วมาแฝดสองอีกรอบนึง
<laughs> แงกแงกแงกนะ
เลี้ยงกันหลายคนเลยทีเนี้ย
เมทำลูกแฝดนะคะก็เป็นเรื่องที่เมย์ก็นั่งอ่านเคสคุณแม่หลายๆท่านที่เขาไปทำนะคะ
อืม
ส่วนมากเนี่ยคนที่เรียกว่าใส่สองตัวอ่อนทีเดียวเนี่ยส่วนมากคือหนึ่งคือ อยากจะเหมือนกับว่าใส่สองแล้วบางทีอาจจะติดหนึ่งไม่ติดหนึ่งคือเหมือนใส่สำรองอะไรประมาณนี้
อืม เอาไม่ ไม่ติดทั้งสองเลยเหรอใส่สองก็น่าจะติดสองนี่ มีฝอด้วยเหรอ
มีบางท่านก็ติดหมดเลย ใส่สองติดสองบางคนก็ใส่สองติดสามก็มีใส่สองติดแฝดสาม
ใส่สองติดแฝดสาม
ก็มีเพราะว่าเขาแตกตัวกันในไข่ใบเดียวกันอีกทีหนึ่ง
อืม
หรือบางท่านก็ใส่สองติดหนึ่งก็มี
โอ้อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ หรือบางท่านก็มีเหมือนกันใส่สองไม่ติดเลยก็มีเหมือนกัน
อ๋อก็แสดงว่าที่เรากำหนดไว้เนี่ยคือไม่ได้ชัวร์100%ว่าใส่สองจะติดติดทั้งสองแบบตายตัวเป๊ะเลย
ใช่
อาจจะไม่ติดเลยก็ได้
มันไม่มีอะไรการันตีว่ามันจะติดแบบว่าเราจะได้แบบไหนอะค่ะ
เชื่อไหมครับ FC คุณเมย์เนี่ยเขานอนดูนะครับเขาก็จะนอนดูจะมีครูท่านหนึ่ง เขาจะพูดเรื่องเนี้ยทุกวัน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 นะครับเรื่องการบำรุงร่างกายก็จะ เรียนรู้จากครูคนนี้
ใช่แล้วก็ไปนั่งอ่านจากในเพจแบบกลุ่มของคนมีบุตรยากเหมือนกันนะคะซึ่งจะบอกว่า
ทุกวัน
มีหลายเคสมากๆไม่ประสบความสำเร็จก็มีเยอะคือเหมือนกับว่าไม่ได้ทำครั้งแรกแล้วก็ติดอาจจะแบบทำครั้งสองครั้งสามหรืออาจจะทำหลายครั้งมาจนแบบท้อแล้วก็ไม่ทำก็มีเหมือนกัน
อืม อืม แสดงว่าเราก็ต้องเตรียมใจไว้ ก็คือทำไปตามกระบวนการ
ใช่
ก็แค่นั้นพอ
ใช่แต่ถามว่าถ้าได้ตัวอ่อนมาแล้วนะที่เมย์คิดนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่จะอยากให้หมอว่าใส่สองตัว
อืมก็ต้องรอดูก่อน
อืมก็คือ ก็อาจจะใส่แฝดอยู่
รอดูหน้างานก่อนว่าเป็นยังไง step เป็นยังไง
ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดมาแบบไหนนะคะ
อืม
อืม
จริงๆแล้วถ้ามีเป็นคู่ก็ดีเพราะว่า บางทีพี่น้องเนี่ย มันต้องน่าจะมีเพื่อน
แล้วเวลาเราเลี้ยงล่ะพอคลอดออกมาถ้าแฝดเราก็อุ้มได้ทีละคนหรือเปล่า
อ๋อก็คนละคนไง เพราะว่าคนเรานะบางที เป็นลูกคนเดียวบางทีก็เหงานะเป็นลูกคนเดียวบางทีก็เหงาแต่ถ้าเป็น
อืม
มีเพื่อนอย่างเงี้ยโตมาก็ได้คุยกันบางที เราก็พอโตขึ้นมาสักหน่อยเขาเล่นกันสองคนไงเราก็อาจจะไม่เหนื่อยด้วย
อืม
อาจจะทำให้เราไม่เหนื่อยด้วยเพราะว่าเขาทำงานด้วยกัน
อืม นั่นก็ใส่สองเนาะ
ก็ดูก่อนก็ดู
ว่ามีตัวอ่อนเท่าไหร่
ต้องดูก่อนต้องดูก่อนแต่ผมมองผมก็คิดคิดอยู่นะเรื่องนี้ คือหลายๆอย่างบางทีคนเราโตขึ้นมาเนี่ยถ้าโตขึ้นมาคนเดียวบางทีไม่มีเพื่อนแต่ถ้ามีเพื่อนก็ จะไม่เหงา
อืม
เนาะ
ก็ใช่อยู่เมย์ก็มีพี่น้องอยู่
ใช่
แต่ว่าห่างกัน3
กว่าจะมีกว่าจะมีเนาะ
ปี
พอสามอายุ3 ขวบปุ๊บก็ เริ่มรู้สึกว่ามีน้องไงมันก็เลยไม่เหงาไง
อืม
แต่ตอนอายุ1 ขวบ2 ขวบอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม สรุปแล้วก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะใส่แฝดสูงอยู่นะคะถ้าสมมุติว่ามีตัวอ่อนเยอะเนาะอืม
ครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกต้นเสาวรสกันครับผม
โอเคค่ะ
โอเค let's go ใช้เสียม
เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นี่เสาวรสเรา
จะปลูกทีเดียวเลยเหรอ10 ต้น
ปลูกทีละสี่ต้นก็พอ
สองต้นก่อนเอาสองต้นก่อน
เอาสองต้นก่อนเนาะ
อ่ะ
ปึ๊บ
ไป
สองต้นนะครับ
ชีต้า
ชีต้าไปปลูกเสาวรส
ต้นบวบอยู่
อ๋อ
ตรงที่พี่ตัดบวบออกอะ
นี่ <laughs> เดี๋ยวมา ปลูกต้นเสาวรสกันนะครับ
มันอยู่ในร่มปะ
ก็ลำไรลำไรน่ะ เป็นลำไรลำไร ชีต้า ขุดไปลึกไหมเมย์
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ ขุดง่ายมากเลยดินมันงาม มันเป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะเลยตรงเนี้ย นี่
เหน่งพี่เหน่งพูดถึงเรื่องไปเรียนต่อออสเตรเลียบ่อยๆเนี่ย
อืม
ที่ออสเตรเลียเขามีทำงานฟาร์มไหม ฟาร์มปลูกเกษตรกรอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ถ้าเป็นงานเกษตรกรเนี่ยคือ ประชาชนเขาก็ทำอยู่แล้วแหละแต่เมย์คงหมายถึงว่าเป็นนักเรียนไทยใช่ไหม
อ๋อใช่เป็นคนต่างชาติที่ไปทำฟาร์มที่ออสเตรเลีย
ถ้าเป็นนักเรียนไทยเนี่ยส่วนมากก็คือ จะไปทำช่วงเท่าที่พี่เห็นนะเพื่อนเพื่อนพี่ประสบการณ์ก็คือเขาจะไปตอนปิดเทอม
อืม
เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำงานได้แบบว่า full time
อืม
full time คือทำไปเหอะ ทำไปเหอะ
อืม
ก็จะมีพวกเพื่อน แบบชวนไปอยู่นะพวกเพื่อนคนญี่ปุ่น คนแบบว่าคนต่างประเทศนะที่ไปเรียน อยู่ในห้องในคลาสเดียวกัน แล้วพอช่วงปิดเทอมปุ๊บเขาก็ถามว่าเฮ้ยไปด้วยกันไหมหรือว่าไปเก็บผลไม้ไป อะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นคือตั้งแต่ตอนที่ผมไปใหม่ๆนะมันก็นานแล้วอันนี้ต้องแก่ไหม
แก่สิ
ก็จะเป็นงานพวกงานเก็บผลไม้นะครับผม งานเก็บพวกผลไม้ เป็นช่วงปิดเทอม เขาไปเขาก็แบบว่าเชิงไปเที่ยวนะครับ FC ไปเที่ยว ชีวิตแบบว่าเป็นนักเรียนเนาะนักเรียนเรียนไปด้วยเที่ยวไปด้วยแต่ช่วงเนี้ยมันจะเหมือนว่ามีวีซ่า working holiday visa ที่แบบว่าไปด้วยทำงานด้วยก็ได้
อืม
เขาให้โควต้า ปีหนึ่ง100-200คนประมาณเนี้ย
อือฮึ
ก็มีนะครับคุณเมย์ เพื่อนๆเขาไปทำงานช่วงปิดเทอมนี่แหละ
อืม
แล้วก็ <coughs> ถ้าอย่างบางประเทศ อย่างฟินแลนด์ของเมย์เนี่ยก็จะมีเท่าที่เห็นก็มียูทูบเบอร์คนหนึ่งคนไปตอนนี้ไง พี่อ๋องไง
ออกเมืองพล
อ๋องเมืองพล
ไม่ออกพี่ออกเมืองพลเขาไปสวีเดน
ออกไปสวีเดนเหรอ
ใช่แต่ว่าจริงๆลักษณะภูมิประเทศอะคือเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็จะไปเก็บผลไม้ช่วงหน้าประมาณนี้
หน้าร้อน
หน้าร้อน
เพราะว่าช่วงหน้าหนาวก็จะอะไรไม่ค่อยขึ้น
อ่าฮะ
ใช้มือเลยใช้มือกบดินลงไปให้มันแน่นๆกดหน่อย
กบปิดไปเลยเนาะ กดกดนิดนึง
ชีต้านั่งอยู่ตรงนั้น
นี่
พี่เน่งมีบวบด้วยนะ
มีบวบบวบไหนบวบ
บวบแก่แล้ว
แล้วก็ปลูกข้างๆกันไหม มันต้องห่างกันไหมเมย์ เอามาฝั่งนี้เนาะ
เออ ไปหลังๆหน่อยก็ได้
อ๋อแล้วก็มีที่เห็นช่วงนี้ก็มี ไลฟ์สด
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เม ที่ ประเทศเกาหลีจะมี TikToker คนหนึ่งอ่ะดังๆอ่ะ
จะมี TikTok ใช่ เป็นพี่ผู้หญิงนะคะเหมือนไปทำเกษตรเรื่องของไปเก็บหอมญี่ปุ่นเนี่ยแหละ
เก็บ ที่ออสเตรเลีย ที่พี่ไปตอนนั้นน่ะ คือเพื่อนพี่น่ะหลายคนนะ ไปแล้วก็ ถ้าหากว่าเราไปแล้วเราไม่เขาเรียกว่าไม่ขี้เกียจ ขยันแล้วก็ไม่อยู่เฉยๆไม่มีใครอดตาย
อืม
อดตายแต่เรื่อง ได้เงินเยอะได้เงินน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
<laughs> อันนั้นไม่เกี่ยวกัน ได้เงินเยอะได้เงินน้อยไม่เกี่ยวกันแต่ว่าบางคนก็เขาก็ใช้ชีวิต บางคนก็ไปเที่ยวไปอะไรประมาณนั้นแหละ ก็มีเงินเก็บเรื่อยๆพอครบจำนวนวีซ่าก็กลับบ้านนะครับ อู้ลากเมลากขาวๆนี่ บางคนส่งบุตรหลานไปต่างประเทศนะครับแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะ มันจะอยู่ได้ไหมอะไรไหมเนี่ยก็ ถ้าหากว่าลูกอ่ะ บางทีอยู่ที่เมืองไทยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งพอไปอยู่ที่นู่นอาจจะขยันขึ้นก็ได้เพราะว่าโดยบังคับเนี่ยโดยบังคับต้องทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้ต้องดูแลตัวเอง
อืม
ปลูกสองต้น
ปลูกวันละสองต้น บวบ
ไหน
นั่นน่ะลูกใหญ่มาก ต้องใช้เก้าอี้เหรอ
โอ้ เม FC บอกว่าถ้าบวบใหญ่ขนาดเนี้ยปล่อยให้มัน
เป็นเมล็ดเหรอ
เป็นเมล็ดไปเลยดีกว่าแล้วก็หรือไม่ก็เอาไปขัดตัวไง
อ๋อโอเคโอเค โอเค
ก็เอาไว้ขัดตัวดีกว่า
ให้มันแห้งเนาะ
ใช่ FC ก็คุณแม่นั่นแหละ บอกว่าให้มันคาต้นดีกว่า สวยมากเลย
มีสนาม ออกกำลังกายด้วย